สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by AumTharinee โดยแม่หมออั้มธรรมธาโรวันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงกันนะคะ topic ในวันนี้ก็คือจะมีคนมาอุปถัมภ์ไหมช่วงนี้เออนะ สำหรับคนที่อาจจะสงสัยว่าช่วงนี้นะเราจะมีดวงแบบว่ามีคนอุปถัมภ์บ้างไหมอ่ะเดี๋ยววันนี้มีไพ่ให้เลือกทั้งหมดห้ากองด้วยกันนะคะ จุกๆกันไปเลยนะ มาดูกันว่าคุณมีดวงที่จะมีคนมาอุปถัมภ์หรือเปล่ากองที่หนึ่งกองที่สองกองที่สามกองที่สี่แล้วก็กองที่ห้าเนาะ หนึ่งสองสามสี่และห้าอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าไพ่จะสื่อสารอยากจะบอกอะไรนะห้ากองด้วยกันนะหายใจเข้าลึกๆก่อนนะคะทำสมาธิกันก่อนเพื่อความแม่นยำเนาะหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับหลับตารู้สึกสดชื่นค่ะ หายใจออกยาวๆรู้สึกผ่อนคลายสักสามลมหายใจเนาะหรือจนกว่าจะรู้สึกสบายใจนะจ๊ะ หากยังรู้สึกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ก็กด pause ทำต่อไปเรื่อยๆนะคะ สำหรับใครที่รู้สึกโอเคแล้วเนาะก็หายใจเข้าลึกๆเคลื่อนลมหายใจไปอยู่ที่หว่างคิ้วค่ะ หายใจออกยาวๆส่งกระแสจิตผ่านดวงตาที่สามออกไปสักสามลมหายใจเช่นเดียวกันหรือจนกว่าจะรู้สึกตั้งมั่นเป็นสมาธินะ หากยังรู้สึกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ก็กด pause ทำต่อไปเรื่อยๆนะคะแต่ถ้ารู้สึกว่าโอเคแล้วหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับลืมตาค่ะ เลือกกล่องไพ่ที่รู้สึกดึงดูดใจคุณมากที่สุดนะกล่องที่หนึ่ง สอง สาม สี่หรือห้านะคะในหัวข้อที่ว่าจะมีคนมาอุปถัมภ์ไหมช่วงนี้นะคะจะมีคนมาอุปถัมภ์คุณไหมช่วงนี้หนึ่ง สอง สาม สี่หรือห้าหากคุณรู้สึกสับสนลองทำสมาธิใหม่ไม่ใช่สมีทะอะสมาธินะจ๊ะ <laughs> หายใจเข้าลึกๆพร้อมกับหลับตาค่ะ หายใจออกยาวๆรู้สึกผ่อนคลายสักสามลมหายใจเช่นเดียวกันหรือจนกว่าจะรู้สึกตั้งมั่นเป็นสมาธิเนาะ หากยังรู้สึกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่กด pause ทำต่อไปเรื่อยๆนะคะสำหรับใครที่โอเคแล้วหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับลืมตาค่ะ เลือกกล่องไพ่ที่รู้สึกดึงดูดใจอีกรอบหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่หรือห้า หากสับสนลองทำสมาธิอีกสักรอบสองรอบถ้ารอบสองรอบก็ยังสับสนอยู่ดีแสดงว่าพลังงานของคุณอาจจะมีมากกว่าหนึ่งกองให้ฟังคำนายมากกว่าหนึ่งกองไปเลยนะคะแต่ถ้าเกิดว่าคุณเด็ดเดี่ยวก็สามารถเลือกกองเดียวได้นะคะใครที่ยังเลือกไม่ได้เนาะเดี๋ยวกด pause นะคะส่วนใครที่เลือกได้แล้วเดี๋ยวเราจะไล่ไปทีละกองนะฟังคำทำนายไปทีละกองนะเริ่มต้นจากกองที่หนึ่งตามด้วยกองที่สอง สาม สี่และห้าตามลำดับแบบนี้นะไปฟังคำนายกันเลยค่ะ มาค่ะ เริ่มต้นกันที่กองที่หนึ่งนะ มาดูกันว่า จะมีคนมาอุปถัมภ์คุณไหมช่วงนี้นะหนึ่งสองและสามจ้า โอ้ คนเก่ง The Magician ขึ้นมาใบแรกเลย จริงๆแล้วคุณเป็นคนเก่งอยู่แล้วนะ มีความสามารถศักยภาพสูง คุณก็สามารถทำอะไรหลายสิ่งหลายอย่างได้ด้วยตัวเองอยู่แล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวขอดูพลังงานเพิ่มเติมหน่อยว่าจะมีคนมาอุปถัมภ์ค้ำชูคุณหรือเปล่านะคะ ใบต่อมาค่ะ Three of Wands นะคะ และสุดท้ายขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อย The Hermit เนาะ Six of Swords และ Five of Cups โอเค ดูจากพลังงานตรงนี้นะ ต้องบอกว่า ถามว่าจะมีคนมาอุปถัมภ์ไหมอะดูเหมือนกับว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณคุณสามารถ หาอะไรคือช่วงเนี้ยเหมือนต้องพึ่งตัวเอง นะเหมือนต้องพึ่งตัวเอง โอกาสที่จะมีคนมาอุปถัมภ์ค้ำชูถามว่ามีไหมมีมีอยู่แต่ว่าหลักๆเหมือนกับพึ่งตัวเองแล้วรุ่งรุ่งแล้วนะหรือเป็นไปได้ว่าความรู้ความสามารถศักยภาพของคุณนะก็จะทำให้คุณนะ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จหรือมีชีวิตที่ดีหรือว่ามีชีวิตที่อุดมสมบูรณ์อยู่แล้วเนาะเพราะนั้นนะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกว่าอย่าดูถูกความรู้ความสามารถศักยภาพของตัวคุณนะคุณเก่งกว่าที่คุณรู้จักตัวเองซะอีกคุณมีความรู้ความสามารถศักยภาพที่ยิ่งกว่าที่คุณจะรับรู้ตัวเองซะอีกคือดูจากพลังงานตรงนี้อยากจะบอกคุณว่าอย่าดูถูกตัวเองเด็ดขาดเพราะคุณมีความรู้ความสามารถมากกว่าที่คุณรู้จักตัวเองซะอีกนะคะเออ คุณจะสามารถฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้ นะด้วยตัวคุณเองนะเออ มีโอกาสสร้างหลักสร้างฐานสร้างความมั่นคงได้ก็โดยตัวคุณเองด้วยเออ เพราะฉะนั้นคุณเก่งกว่าที่คุณคิดคุณมีความสามารถมากกว่าที่คุณรู้จักตัวเองซะอีกนะคุณเก่งคุณแกร่งคุณคุณมีความพยายามคุณมีความรู้ความสามารถศักยภาพคุณสูง คุณมีความ คุณมีความเก่งกาจในตัวเองค่อนข้างมากเพราะฉะนั้นดูจากพลังงานตรงนี้คุณไม่จำเป็นที่จะต้องมีใครมาอุปถัมภ์คุณด้วยซ้ำคุณสามารถสำเร็จได้ด้วยตัวคุณเองเออ เพราะฉะนั้นจงเชื่อมั่นและมั่นใจในตัวคุณเองนะเชื่อมั่นและมั่นใจในคุณงามความดีในศักยภาพความสามารถความรู้ของคุณเชื่อมั่นในความแข็งแกร่งของตัวเองเชื่อมั่นในความมุมานะความวิริยะอุตสาหะและความพยายามของตัวคุณเองว่ามันจะทำให้คุณรอดพ้นจากปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้แล้วนำพาชีวิตของคุณไปสู่ความสำเร็จอย่างแน่นอน ดวงชะตาของคุณนะต้องบอกเลยว่าคุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ก้าวหน้าร่ำรวยด้วยสองมือและสองเท้าของคุณนั่นแหละเออ เพราะฉะนั้นอย่าดูถูกความสามารถของตัวเองอย่าคิดว่าตัวเองไม่มีคุณค่าหรือไม่มีค่าพอที่จะประสบความสำเร็จหรือมีความร่ำรวยเพราะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าคุณมีทั้งโชคช่วยคุณมีทั้งความรู้ความสามารถที่ช่วยผลักดันคุณอยู่เพราะฉะนั้นคุณมีโอกาสที่จะมีความรู้ มีความสามารถมีความสำเร็จนะคะมีโอกาสที่จะมีความรุ่งเรืองมีความรุ่งโรจน์มีความร่ำรวยนะแล้วก็มีชีวิตที่มั่นคงด้วยความสามารถและศักยภาพของตัวคุณนั่นแหละเนาะเออ ดวงชะตาของคุณเป็นคนที่มีโอกาสที่ประสบความสำเร็จด้วยความรู้ความสามารถของแล้วก็ศักยภาพของตัวคุณเองอยู่แล้วนะแล้วดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลย คุณเป็นแบบผู้คงแก่เรียนนะนะความรู้ความสามารถความฉลาดศักยภาพสูงแก้ไขปัญหาอะไรต่างๆก็ได้ด้วยตัวเองคือเป็นคนที่มีโอกาสประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวเองนะคะหรือเป็นไปได้เหลือเกินว่าถ้าเกิดคุณสู้ยังไงคุณก็ชนะถ้าคุณมุมานะยังไงคุณก็ไม่มีทางที่จะ เขาเรียกว่า ถอยหลัง ดวงชะตาของคุณมีโอกาสที่จะโด่งดังแล้วก็ปังดวงชะตาของคุณเป็นคนที่มีโอกาสที่จะมีชีวิตที่ อลังการ งานสร้างเอ่ย <laughs> เนาะวันนั้นเชื่อมั่นในศักยภาพและความสามารถของตัวเองนะต้องบอกว่ามีคนที่พร้อมจะสนับสนุนอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือคุณอยู่แล้วพอคุณสร้าง ทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวเองนะก็จะมีคนอยากจะเข้าหาคุณแหละคือดวงคุณเป็นดวงของคนที่ยิ่งใหญ่ดวงที่สร้างความ สำเร็จด้วยตัวเองแล้วก็จะมีคนเข้าหานะหรือว่าเชิดชูนะเพราะว่าคุณมีโอกาสที่จะเจริญเติบโตก้าวหน้ามากกว่าที่คุณรู้คิดคาดคิดไว้ซะอีกนะคะเนาะเนาะ คนอุปถัมภ์ช่วงนี้ถามว่าจะมีไหมอาจจะไม่ได้ อืมคือมันอาจจะมาในรูปแบบของลูกค้าลูกหานะคะมาในรูปแบบของ เพื่อนร่วมงานกัลยาณมิตรนะคะที่จะผลักดันสนับสนุนส่งเสริมจากความรู้ความสามารถศักยภาพของคุณนั่นแหละโนโอเค ใครแล้วนายนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ มาค่ะต่อกันที่กองที่สองมาดูกันว่าช่วงนี้จะมีคนมาอุปถัมภ์คุณหรือเปล่าเอออ่ะมาดูกันหนึ่ง สองและสามจ้า The Hangman ดูคุณจะมีความเครียดวิตกกังวลอะไรช่วงนี้นิดนึงเนาะอ่ะเดี๋ยวขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยว่าไพ่จะสื่อสารอยากจะบอกอะไรนะ Seven of Cups นะคะ โอ้ Four of Swords นะคะ ขออีกสักสองใบแล้วกันเนาะ Nine of Swords โอ้เรื่องเครียดเยอะมากเลยนะช่วงนี้เนาะนะคะ โอ้ Two of Cups นะคะ อือหือ อยากให้รู้ไว้ นะคะ อยากให้รู้ไว้ หัวใจรักจริงนะ <laughs> คนอย่างคุณนะตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้หรอกนะคะโอ้เด้อ คนดีๆอย่างคุณต้องบอกเลยตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ต่อให้มีปัญหาอุปสรรคมากมายแค่ไหนติดขัดปัญหาอะไรอย่างไรอย่างไรก็จะมีคนช่วยเหลือคุณโอ้เด้อ วันนั้นดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยช่วงเนี้ย ถ้าคุณมีปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆก็แล้วแต่เกิดขึ้นในดวงชะตาชีวิตของคุณเนาะอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเงินการงานมีปัญหาติดขัดอะไรบางอย่างก็แล้วแต่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณต้องบอกเลยว่าคุณจะมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือค่ะอืม คุณเป็นคนดวงดีเป็นคนดวงแบบว่ามีคนอุปถัมภ์นะเป็นดวงที่มีแต่คนรักใคร่เมตตาเอ็นดูอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือเป็นดวงที่ มีแต่คนเมตตานะคือต้องบอกตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ต่อให้มีปัญหาอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่ก็จะมีคนหยิบยื่นนะคะความช่วยเหลือมาให้จะมีคนยื่นมือมาให้ความช่วยเหลืออยู่สม่ำเสมอและตลอดเวลานะดวงชะตาดีนะต่อให้มีปัญหาหนักหนาแค่ไหนก็แล้วแต่สุดท้ายแล้วต้องบอกเลยว่าคุณจะผ่านพ้นไปได้เอาตัวรอดได้มีคนช่วยเหลือมีคนยื่นมือมาให้ความช่วยเหลือนะคะเออมีคนพร้อมที่จะช่วยเหลือคุณเยอะนะคะเออมีคนที่พร้อมที่จะ support คุณเยอะหรือเป็นไปได้หรือเกินว่าดวงชะตาของคุณเป็นดวงชะตาที่ มีเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมใครเห็นก็นิยมชมชอบชื่นชอบชื่นชมนิยมชมชอบคุณแล้วก็มีความรักใคร่เมตตาเอ็นดูอยากจะอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือและช่วงนี้นะต้องบอกเลยดวงชะตาของคุณมีคนอุปถัมภ์แน่นอนนะถ้าโสดอยู่หรือแม้กระทั่งสถานะไม่ชัดเจนหรือแม้กระทั่งมีคู่อยู่แล้วก็แล้วแต่มีคนอยากจะ support คุณนะ ด้วยความที่คุณอาจจะเป็นคนที่ คิดดีนะคะแล้วก็อาจจะมีความใจดีนะแล้วก็เป็นคนอัธยาศัยดีอาจจะมี connection เยอะมีเพื่อนเยอะนะรู้จักคนเยอะอะไรต่างๆก็แล้วแต่นะคะแล้วก็มีเสน่ห์ในตัวเองค่อนข้างมากด้วยทำให้มีคนอยากจะอุปถัมภ์อะนะมีคนอยากจะช่วยเหลือมีคนอยากจะผลักดันสนับสนุน support คุณนะทำให้ต่อให้คุณมีปัญหาอุปสรรคใดๆก็แล้วแต่คุณจะผ่านพ้นมันไปได้อย่างแน่นอนค่ะเออ เพราะจะมีคนคอยอุปถัมภ์คุณอยู่ตลอดเวลานั่นเองเออ ใครนะก็นายนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ มาต่อกันที่กองที่สามค่ะ มาดูกันว่าช่วงนี้จะมีคนมาอุปถัมภ์คุณไหมหนึ่ง สอง และสามจ้า Strength นะคะ Strength นะคะ <laughs> อ่ะ ต่อมาค่ะ Four of Pentacles มีปัญหาทางการเงินเนี่ยชัดเจนมากเลยนะคะอ่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยนะคะ Nine of Pentacles นะคะ และ Two of Pentacles ต้องมีเงินหมุนเข้าหมุนออกเนาะอ่ะ ขออีกสักใบ โอ้โห เสน่ห์รันจวนใจใครๆก็อยากไปว้าย <laughs> Congratulations เลยสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่เป็นไปได้เหลือเกินว่าช่วงนี้จะมีคนอยากอุปถัมภ์คุณว้าย มีคนอยากจะเปย์คุณเออ มีคนอยากจะเอาเงินเอาทองมาให้คุณโอ้โห คือช่วงเนี้ยดูจากพลังงานตรงนี้หากคุณมีปัญหาอุปสรรคในเรื่องของการเงินเนาะอาจจะต้องการเงินหมุนหรือบางครั้งบางทีอาจจะเอาเงินเก็บมาใช้บ้างอะไรต่างๆก็แล้วแต่อย่าได้กังวลใจไปเสน่ห์ของคุณจะทำให้คนหลงรักหลงไหลข้างใครทำให้ใครหลายๆคนอยากจะเปย์อยากจะอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือคุณในเรื่องของการเงินเออ ดวงชะตาดีดวงชะตามีเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมดวงชะตาดูดดื่มนะ <laughs> นะสูดดมนะ <laughs> อะไรกันเนี่ยเฮ้ยอะไรกันเนี่ย <laughs> นะ ดวงชะตามันเหมือนกับว่ามีมีกลิ่นของการเงินนะเออเป็นดวงชะตาของแม่เหล็กดึงดูดทรัพย์สินเงินทองอะนะคะทำให้ใครก็อยากจะแบบว่าสนับสนุนอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลืออยากจะเปย์อยากจะอุปถัมภ์ในเรื่องของการเงินของคุณคือดวงชะตาดีอะนะคะมีเสน่ห์มากทำให้ใครหลายๆคนอยากจะเปย์อยากจะ support อยากจะช่วยเหลืออยากจะเกื้อกูลอยากจะเอาเงินมาให้เป็นกองอยากจะเอาทองมาตั้งให้เป็นตั้งอะไรอย่างเงี้ยเพราะนั้นแล้วเนี่ยช่วงนี้ต้องบอกเลยมีโอกาสที่จะมีคนมาเปย์คุณมีโอกาสที่จะมีคนอยากจะอุปถัมภ์คุณนะมีโอกาสที่จะมีคนอยากจะช่วยเหลือคุณนะถ้าเรียนอยู่ก็ต้องบอกเลยอาจจะมีคนมามอบทุนการศึกษาเออนะ ถ้าทำงานอยู่ก็อาจจะมีคนอยากจะเข้ามาดูแลค่าใช้จ่ายให้เออนะ ถ้าทำธุรกิจก็ต้องบอกเลยลูกค้าลูกหาอยากจะเป็นเขาเรียกว่าลูกค้ารายใหญ่เออ ช่วงนี้การเงินการทองต้องบอกเลยว่าหลั่งไหลไหลมาเทมาเออ ต่อให้มีปัญหาอุปสรรคใดๆต่างๆก็แล้วแต่ในเรื่องของการเงินต้องบอกเลยว่าก็จะมีเงินไหลกองทองไหลมาอยู่ดีเพราะมีคนอยากจะเปย์มีคนอยากจะเท เททั้งกระเป๋าให้ไปเลยนะคะเออ <laughs> อยากจะได้อะไรหยิบไปเลยอยากจะได้เท่าไหร่หยิบไปเลยจะมีโอกาสที่จะมีคนมาอุปถัมภ์คุณในช่วงเวลานี้นั่นเองโอ้ ใครแล้วก็นายนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะ ยินดีด้วยนะ มาค่ะต่อกันที่กองที่สี่มาดูกันว่าช่วงนี้จะมีคนมาอุปถัมภ์คุณไหมหนึ่ง สองและสามจ้า Eight of Cups นะคะเพิ่งเลิกรากับใครบางคนหรือเปล่าหรือห่างหายกับใครมาไหมอ่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อย Knight of Pentacles นะคะ The Hangman อ่ะอีกสักสองใบแล้วกันนะจ๊ะ โอ้โห The World นะคะ โอ้โห Three of Cups นะคะโอ้โห นี่คุณเป็นคนที่มีดวงดึงดูดเงินทองทรัพย์สินและมีความโชคดีในดวงชะตามากเลยนะโอ้นะ คือดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าคุณเป็นคนที่มีดวงดึงดูดคนร่ำคนรวยโอ้ ดึงดูดเงินดึงดูดทอง ดึงดูดทองดึงดูดเงินเนอะ จะทำให้มีคนอยากจะเปย์นะอยากจะมอบเงินมอบทองหรือว่าให้การสนับสนุนช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือคุณอย่างเต็มที่ เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าช่วงนี้จะมีคนมาเปย์คุณไหมจะมีคนมาอุปถัมภ์ค้ำชูคุณไหมมีแน่นอนโอ้ และที่สำคัญดูเหมือนกับว่าจะมีมากกว่าหนึ่งคนโอ้ย ทำบุญด้วยอะไรทำไมถึงมีคนให้ความสนใจเยอะขนาดนี้ มีโอกาสจะมีคนมาเปย์เงินเปย์ทองนะคะ เปย์ให้หมดกระเป๋าเททั้งใจเปย์ทั้งใจเททั้งให้เทให้ทั้งกระเป๋า <laughs> มีโอมีโอกาสที่จะมีคนที่อยากจะสนับสนุน support คุณอุปถัมภ์ค้ำชูคุณนะแล้วมีมากกว่าหนึ่งคนแล้วมีโอกาสเป็นชาวต่างชาติด้วยนะจ๊ะลูกครึ่งลูกเสี้ยวอะไรต่างๆเนี่ยมีโอกาสด้วยนะคือดวงชะตาของคุณเป็นดวงชะตาที่ มีเขาเรียกว่ามีพลังงานของเงินทองความร่ำรวยอยู่ในดวงชะตาชีวิตนะคะเออจะเป็นเป็นดวงสบายดวงคุณนายนึกออกป่ะเออนะ ทำให้มีคนอยากจะเปย์อยากจะสนับสนุน support ช่วยเหลืออยากจะอุปถัมภ์ค้ำชูอยากจะมอบเงินอยากจะมอบทองอยากจะเปย์ของให้ตลอดเวลาโอ้นะ ที่น่าสนใจคือมันมีมากกว่าหนึ่งคนนี่แหละเออนะ เพราะนั้นช่วงนี้เตรียมตัวให้ดีเตรียมตัวเป็นคุณนายมีโอกาสว่าจะมีคนอยากจะทอดสะพานหลายสายให้กับคุณนะเอ่อเปเงินเปทองสนับสนุนอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือนะมอบเงินมอบทองมอบความสนใจให้กับคุณนะถ้าโสดอยู่ต้องบอกเลยมีคนมาเปคุณมากกว่าหนึ่งคนแน่นอนถ้าสถานะไม่ชัดเจนต้องบอกเลยว่า จะมีแต่คนเข้าหาน่ะจะมีช้อยมีทางเลือกแล้วล้วนแล้วแต่อยากจะเปย์คุณอยากจะสนับสนุน support ช่วยเหลือคุณถ้ามีคู่อยู่แล้วคู่ก็เปย์สุดๆนะและนอกเหนือจากคู่จะเปย์แล้วยังอยากจะมีคนอยากจะมาเปย์คุณเพิ่มอีกต่างหากโอ้โหทำบุญด้วยอะไร <laughs> นะทำบุญด้วยอะไรนะ ดูเหมือนกับว่าเป็นดวงชะตาที่ดึงดูดทรัพย์สินเงินทอง ดวงชะตาของคนรวยนั่นเองเออ ใครแล้วก็นายนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับความร่ำรวยของคุณนะคะยินดีด้วยนะ สุดท้ายแล้วค่ะกองที่ห้ามาดูกันว่าช่วงนี้จะมีคนอุปถัมภ์คุณไหมเนาะหนึ่ง สองและสามจ้าโอ้เสน่ห์แรง Nine of Cups อ่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อย Three of Wands นะคะ อีกใบหนึ่งค่ะโอ้ Ten of Cups โอ้ Knight of Pentacles สุดท้ายค่ะโอ้โห Queen of Wands นะคะ คนน่ารักแบบคุณน่ะใครก็อยากเลี้ยงดูนึกออกปะว้ายเด้อ Congratulations เลยสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่เป็นไปได้เหลือเกินว่าดวงชะตาของคุณนะเป็นดวงที่มีคนอุปถัมภ์เออ เป็นดวงของคนที่น่าเอ็นดูน่าเอ็นดูน่ารักกระจุ๋มกระจิ๋มทำให้ใครก็อยากจะเขาเรียกว่าอยากจะเลี้ยงดูปูเสือเออนะ อยากจะจ่ายค่าเทอมให้ <laughs> อยากจะจ่ายค่าที่พักให้นะ อยากจะให้ค่าเลี้ยงดูเวอร์นะ ดวงชะตาของคุณเป็นดวงชะตาที่มีเสน่ห์นะมีออร่าราศีจับมีเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมใครเห็นใครรักใครเห็นใครหลงใครเห็นก็ชื่นชอบชื่นชมนิยมชมชอบในตัวคุณเป็นจำนวนมากเป็นดวงชะตาที่เรียกได้ว่ามีแต่คนอยากจะอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือเป็นดวงชะตาที่ทำให้ผู้คนหลงรักหลงไหลคลั่งไคล้เมตตาเอ็นดูอยากอุปถัมภ์ค้ำชูได้มากเหลือเกิน เพราะฉะนั้นช่วงนี้หากถามว่าจะมีคนมาอุปถัมภ์คุณไหมต้องบอกเลยว่า มีแล้วก็ต้องบอกเลยว่ามีโอกาสที่เขาจะเปย์อย่างยิ่งใหญ่มีโอกาสว่าเขาจะ support คุณให้ในทุกๆเรื่องทุกๆช่องทางด้วยโอ้ คนน่ารักแบบคุณใครก็อยากเลี้ยงดู คนน่ารักแบบคุณใครก็อยากอุปถัมภ์ค้ำชู คนน่ารักอย่างคุณใครก็อยากเฝ้าดู คนน่ารักแบบคุณใครๆก็อยากได้มาเป็นคู่ คนน่ารักแบบคุณ ใครได้รู้จัก ก็ยิ่งรัก หนูนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ <laughs> เออนะเพราะนั้นดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าเร็วๆนี้หรือช่วงนี้มีโอกาสที่จะมีคนมาอุปถัมภ์คุณอย่างแน่นอนเออ จากความน่ารักเสน่ห์และความน่าเอ็นดูของหนูนั่นแหละจ้าเออ ใครและคำนายนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะ ยินดีด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้แม่หมอด้วยนะคะ ในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้หมอในการนำคลิปดีๆต่อไปให้ทุกคนเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้แล้วก็ทรงพลังนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย